ถ้าพี่ๆครับคือหนึ่งคนครับที่รักในกีฬาฟุตบอลครับเราคือครอบครัวเดียวกันครับแล้ววันนี้ครับตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่นกันอีกแล้วครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับอตาลันดาเองครับต้องบอกว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับจบเกมเก้าสิบนาทีสามารถเอาชนะโฟชิโนเน่ไปได้ห้าประตูต่อศูนย์เลยครับ และสำหรับวันนี้ครับนัดไม่พลาดที่จะนำข่าวสารวงการฟุตบอลและหนึ่งทีมที่น่าเรียกเชียร์มาฝากพี่ๆทุกท่านหน้าช่องอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับจะไปลุยกันที่ศึก เอฟ เอ คัพครับคิกออฟครับเวลาประมาณตีสองสามสิบนาทีครับวันนี้ครับ วูล์ฟแฮมตันครับจะเปิดรังเหย้าของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้วนะครับเกมแรกเนี่ยในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าวูล์ฟแฮมตันครับสามารถเอาตัวรอดมาได้เพราะว่า วูล์ฟแฮมตันในเกมที่แล้วเนี่ยเหลือสิบคนตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับและวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดเจองานยากอย่างแน่นอนครับเพราะถ้าพูดถึงผลงานโดยรวมช่วงหลังของวูล์ฟแฮมตันแล้วครับต้องบอกว่าผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแล้วครับและจุดที่แข็งแกร่งของวูฟอย่างหนึ่งครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองครับบอกเลยว่าผลงานช่วงหลังครับโดดเด่นมาก หกถึงเจ็ด เกมหลังสุดครับวูฟแฮมตันไม่แพ้ใครในรังเหย้าของตัวเองเลยครับ และสำหรับเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนนะครับโอ้โหผลงานช่วงหลังครับพี่ๆย่ำแย่คาดหวังอะไรไม่ได้เลยครับและจุดที่ต้องแก้ไขและเป็นจุดอ่อนของเบรนท์ฟอร์ดครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องออกมาเล่นในฐานะทีมเยือนครับ บอกเลยว่าแพ้เป็นเรื่องปกติเลยครับและวันนี้เบรนท์ฟอร์ดครับ ยังขาดนะครับตัวหลักในแนวรับเนี่ยไปถึงสองตัวเลยครับ และที่สำคัญครับ เกมรุกของวูล์ฟแฮมตันครับถือว่าจัดจ้านมากๆครับสำหรับช่วงนี้ถึงวันนี้ครับวูล์ฟแฮมตันจะขาดกวางฮีชานที่ต้องกลับไปเตะให้กับทีมชาติครับแต่นัดยังเชื่อในสถิติในบ้านของวูล์ฟแฮมตันและยังเชื่อในแนวรุกอย่างซาราเบียกุนย่าและเนโต้ครับวันนี้ครับลุ้นให้วูล์ฟแฮมตันเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดอย่างน้อยหนึ่งประตูมองว่าไม่น่าใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับขออนุญาตเลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างวูล์ฟแฮมตันครับเชื่อว่าจะสามารถเบียดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก เอฟ เอ คัพครับพี่บีท่านใดที่มีทัศนฟุตบอลตรงกันกับนัดก็สามารถเลือกเชียร์ไปที่วูล์ฟแฮมตันเหมือนกันกับนัดได้เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ชื่นชอบในทัศนฟุตบอลครับหรือชื่นชอบในการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลของนัดอย่าลืมครับที่จะกดติดตามครับและร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันทุกความคิดเห็นได้เลยครับและอย่าลืมที่จะกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเจอเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ